สองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ เอลิชากับน้ำมันของหญิงม่าย ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องทุกข์ต่อเอลิชาว่า ผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันเสียชีวิตแล้ว และท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระยาเวห์แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไปเป็นทาสของเขา แล้วเอลิชาตอบนางว่าบอกเราสิว่าจะให้เราทำอะไรเธอมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างนางตอบว่าสาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้านนอกจากน้ำมันขวดหนึ่งแล้วท่านกล่าวว่าเธอจงออกไปนอกบ้านขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคนอย่าเอามาน้อยแล้วจงเข้าบ้านปิดประตูขังตัวเองและลูกชายไว้แล้วเทน้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อใบหนึ่งใบหนึ่งเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหากนางก็ไปจากท่านและปิดประตูขังตัวเองกับบุตรของนางไว้บุตรส่งภาชนะให้นางและนางก็เทน้ำมันเมื่อภาชนะเต็มหมดแล้วนางจึงบอกบุตรว่า เอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่แต่เขาตอบนางว่าไม่มีแล้วแล้วน้ำมันก็หยุดไหล นางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบและท่านบอกว่าจงไปขายน้ำมันแล้วเอาเงินชำระหนี้ของเธอส่วนที่เหลือนั้นเธอกับลูกๆจงใช้เลี้ยงชีวิต เอลิชาชุบชีวิตลูกของหญิงชาวชูเนม วันหนึ่งเอลิชาผ่านไปยังเมืองชูเนมที่ซึ่งหญิงมั่งมีคนหนึ่งอาศัยอยู่และนางได้ชวนท่านรับประทานอาหารฉะนั้นเมื่อท่านผ่านไปทางนั้นเมื่อไรท่านก็แวะเข้าไปรับประทานอาหารที่นั่นและนางบอกสามีของนางว่าดูสิดิฉันเห็นว่าชายคนนี้ที่เดินผ่านบ้านเราบ่อยๆนั้นเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอให้เราทำห้องเล็กไว้บนดาดฟ้าสำหรับท่านวางเตียงนอนโต๊ะเก้าอี้และตะเกียงไว้ให้ท่านเพื่อว่าเมื่อท่านมาหาเราท่านจะได้เข้าไปพักในห้องนั้นวันหนึ่งท่านมาที่นั่นแวะขึ้นไปห้องนั้นและนอนอยู่ที่นั่นท่านจึงบอกเกหาซีคนใช้ของท่านว่าไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มาเมื่อเขาเรียกนางนางก็มายืนอยู่ต่อหน้าท่านท่านจึงบอกแก่เกหาซีว่าจงบอกนางว่าดูสิเธอลำบากมากมายอย่างนี้เพื่อเราจะให้เราทำอะไรเพื่อเธอบ้างมีอะไรจะให้ทูลพระราชาเพื่อเธอหรือไม่หรือจะให้พูดอะไรกับผู้บัญชาการกองทัพนางตอบว่าดิฉันอยู่ในหมู่พี่น้องของดิฉันค่ะและท่านกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจะให้ทำอะไรเพื่อนางเกหาซีตอบว่าแท้จริงนางไม่มีบุตรชายและสามีของนางก็แก่แล้วท่านจึงบอกว่าไปเรียกนางมาและเมื่อเขาไปเรียกนางนางก็มายืนอยู่ที่ประตูท่านกล่าวว่าเมื่อถึงเวลานี้ในปีหน้าเธอจะได้อุ้มบุตรชายคนหนึ่งและนางตอบว่าคนของพระเจ้าเจ้านายของดิฉันอย่าหลอกสาวใช้ของท่านเลยแต่หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นในปีต่อมาตามที่เอลิชาบอกนาง เมื่อเด็กนั้นโตขึ้น วันหนึ่งเขาออกไปหาบิดาของเขาในหมู่คนเกี่ยวข้าว เขาบอกบิดาว่า โอย หัวของฉัน หัวของฉัน บิดาจึงสั่งคนใช้ว่า อุ้มเขาไปหาแม่ เมื่อคนใช้อุ้มเขามาให้มารดา เด็กนั้นก็นั่งอยู่บนตักมารดาจนเที่ยงวัน แล้วก็สิ้นชีวิต นางจึงอุ้มเขาขึ้นไปวางไว้บนที่นอนของคนของพระเจ้า แล้วปิดประตูเสียแล้วไปข้างนอก นางก็ไปเรียกสามีของนางกล่าวว่า ขอส่งคนใช้คนหนึ่งกับลาตัวหนึ่งมาให้ฉัน เพื่อฉันจะรีบไปหาคนของพระเจ้าและกลับมาอีก และเขาถามว่า วันนี้จะไปหาท่านทำไม มันไม่ใช่วันต้นเดือนหรือวันสะบาโต นางตอบว่าไม่เป็นไร แล้วนางผูกอานลาและสั่งคนใช้ว่า จงเร่งลาไปเร็วๆ อย่าชะลอฝีเท้า นอกจากฉันสั่ง แล้วนางก็ออกเดินทาง และมาถึงคนของพระเจ้าที่ภูเขาคาราเมล เมื่อคนของพระเจ้าเห็นนางมา ท่านก็พูดกับเกหาซีคนใช้ของท่านว่า ดูแน่ หญิงชาวชูเนมมาข้างโน้น จงรีบไปรับนางและถามนางว่า เธอสบายดีหรือ สามีของเธอสบายดีหรือ เด็กสบายดีหรือ นางตอบว่า สบายดีค่ะ เมื่อนางมาพบคนของพระเจ้าที่ภูเขาแล้ว นางก็เข้าไปกอดเท้าของท่าน เกหาซีจึงเข้ามาจะจับนางออกไป แต่คนของพระเจ้ากล่าวว่า ปล่อยนางเถอะ เพราะนางมีความระทมขมขื่น และพระยาเวห์ทรงปิดเรื่องนี้ไว้จากเรา ไม่ทรงแจ้งให้เราทราบ แล้วนางจึงเรียนว่า ดิฉันขอลูกจากเจ้านายของดิฉันหรือ ดิฉันไม่ได้เรียนหรือว่า อย่าหลอกดิฉันเลย ท่านจึงสั่งเกหาซีว่า คาดเอวของเจ้า แล้วถือไม้เท้าของเราไว้ในมือของเจ้า และไปเถอะ ถ้าเจ้าพบใคร อย่าทักทายเขา และถ้าใครทักทายเจ้า ก็อย่าตอบ และจงวางไม้เท้าของเราบนหน้าของเด็กนั้น แล้วมารดาของเด็กนั้นเรียนว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และตัวท่านเองมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ดิฉันจะไม่ไปจากท่านฉันนั้น ดังนั้นท่านจึงลุกขึ้นตามนางไป เกหาซีได้ล่วงหน้าไปก่อน และวางไม้เท้าบนหน้าของเด็กนั้น แต่ไม่มีเสียงหรืออาการบ่งบอกว่ามีชีวิต เขาจึงกลับมาพบท่านและเรียนท่านว่า เด็กนั้นยังไม่ตื่น เมื่อเอลิชาเข้าบ้าน ท่านเห็นเด็กนอนตายอยู่บนที่นอนของท่าน ท่านจึงเข้าไปข้างใน แล้วปิดประตูอยู่กับเด็กนั้นสองต่อสอง และได้อธิษฐานต่อพระยาเวห์ แล้วท่านขึ้นไปนอนทับเด็ก ให้ปากทับปาก ตาทับตา และมือทับมือ เมื่อท่านเหยียดตัวของท่านบนเขา เนื้อตัวของเด็กนั้นก็อุ่นขึ้นมา ท่านก็เดินไปมาในบ้านครั้งหนึ่ง แล้วขึ้นไปเหยียดตัวของท่านบนเขาอีก เด็กนั้นก็จามเจ็ดครั้ง และเด็กนั้นก็ลืมตาของตน แล้วท่านก็เรียกเกหาซีมาสั่งว่า ไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มา เขาจึงไปเรียกนาง และเมื่อนางมาถึงท่านแล้ว ท่านกล่าวว่า จงอุ้มลูกของเธอขึ้นเถิด นางจึงเข้ามาทรุดตัวลงที่เท้าของท่าน กราบลงถึงดิน แล้วนางก็อุ้มบุตรของนางขึ้น และออกไปข้างนอก เอลีชาชำระหม้อต้มอาหารให้บริสุทธิ์ เมื่อเอลีชากลับมาที่กิลกาล แผ่นดินเกิดกันดารอาหาร และเมื่อพวกผู้เผยพระวจนะนั่งอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านก็บอกคนใช้ของท่านว่า จงตั้งหม้อใบใหญ่ และต้มอาหารให้พวกผู้เผยพระวจนะ คนหนึ่งออกไปเก็บผักที่ทุ่งนา และพบไม้เถาป่าเถาหนึ่ง เขาเด็ดน้ำเต้าป่าจากเถานั้นจนเต็มตัก กลับมาหั่นใส่ในหม้อต้มอาหาร โดยไม่ทราบว่าเป็นผลอะไร แล้วพวกเขาตักออกให้คนเหล่านั้นกิน ขณะกำลังกินอาหารอยู่นั้น เขาร้องขึ้นว่า โอ้ คนของพระเจ้า มีความตายอยู่ในหม้อนั้น และเขาก็กินกันต่อไปไม่ได้ แต่ท่านสั่งว่า จงเอาแป้งมา แล้วท่านก็ใส่แป้งลงในหม้อ และบอกว่า จงตักออกให้คนเหล่านั้นกิน และไม่มีอันตรายอยู่ในหม้อนั้น เอลิชาเลี้ยงคนร้อยคน มีชายคนหนึ่งมาจากบาอันชาลิชา เขานำของมาให้คนของพระเจ้า มีขนมปังเป็นพืชผลแรกคือ ขนมบาเล่ยี่สิบก้อน และรวงข้าวใหม่ใส่กระสอบของเขามา และเอลิชากล่าวว่า จงให้คนเหล่านั้นกิน แต่คนใช้ของท่านตอบว่า ข้าพเจ้าจะตั้งอาหารเพียงเท่านี้ ให้คนหนึ่งร้อยคนกินกันได้อย่างไร ท่านจึงสั่งซ้ำว่า จงให้คนเหล่านั้นกินเถิด เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เขาทั้งหลายจะกินและยังเหลืออีก เขาจึงตั้งอาหารไว้ต่อหน้าเขาทั้งหลาย พวกเขาได้กินและยังเหลืออยู่จริง ตามพระวจนะของพระยาเวห์ สองพงศ์กษัตริย์บทที่ห้า การรักษานาอามานให้หายจากโรคเรื้อน นาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรีย เป็นคนสำคัญมากของพระราชา เป็นคนมีเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้ ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วย แต่ท่านเป็นโรคเรื้อน กองโจมตีของคนซีเรียได้ออกไป และได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอล และเธอมารับใช้ภรรยาของนาอามาน เธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่า เพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ในสมาเรีย แล้วท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย นายอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่า สาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้น พระราชาแห่งซีเรียตรัสว่า จงไปเถิด เราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล แล้วท่านก็ไปนำเงินสิบตะลัน ทองคำหกพันเชเคล และเสื้อเที่ยวงานสิบชุดไปด้วย และท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล มีใจความว่า เมื่อสารนี้มาถึงท่าน ขอท่านทราบด้วยว่า เราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่าน เพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน เมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้ว ก็ฉีกฉลองพระองค์ ตรัสว่า เราเป็นพระเจ้า ซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือ ชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่ง ให้หายจากโรคเรื้อน คิดดูสิว่า เขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไร แต่เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินว่าพระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดแล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล นาอามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถรบของท่านมาหยุดอยู่ที่ประตูบ้านของเอลิชา เอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งและเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาดแต่นาอามานโกรธและไปเสียบ่นว่าดูสิข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆและมายืนอยู่และออกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาแล้วโบกมือเหนือที่นั้นให้โรคเรื้อนหายอาบานาและฟาปาแม่น้ำเมืองดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะสะอาดไม่ได้หรือท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดดาลแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และทัดทานท่านว่าบิดาของข้าพเจ้าถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำสิ่งใหญ่อย่างหนึ่งท่านจะไม่ทำหรือ ถ้าเช่นนั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิดท่านยิ่งควรจะทำสักเท่าไรท่านจึงลงไปจุ่มตัวเจ็ดครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้าและเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กและท่านก็สะอาด และท่านก็กลับมาหาคนของพระเจ้าทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่านและท่านมายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่าดูสิข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดไม่ว่าที่ไหนในโลกนอกจากในอิสราเอลเพราะฉะนั้นบัดนี้โปรดรับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิดแต่เอลิชาตอบว่าพระยาเวห์ซึ่งเราปรนนิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเราจะไม่รับอะไรเลยฉันนั้นและท่านก็ได้คะยั้นคะยอให้รับไว้แต่เอลิชาปฏิเสธ นาอามานจึงกล่าวว่าหากท่านไม่รับก็โปรดให้ดินที่ล่อสองตัวจะบรรทุกได้แก่ผู้รับใช้ของท่านเถิดเพราะตั้งแต่นี้ไปผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเครื่องสัตวบูชาแด่พระอื่นแต่จะถวายแด่พระยาเวห์เท่านั้นในเรื่องนี้ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านคือเมื่อพระราชานายของข้าพเจ้าเข้าไปในนิเวศของพระริมโมนเพื่อจะนมัสการที่นั่น และทรงพิงอยู่ที่มือของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะต้องโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนเมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนนั้นขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านในกรณีนี้ เอลิชาจึงตอบท่านว่าจงไปโดยสวัสดิภาพเถิด ความโลภของเกหสี แต่เมื่อนาอามานออกไปได้ไม่ไกลนักเกหสีคนใช้ของเอลิชาคนของพระเจ้าคิดว่าดูสินายของข้าไม่ยอมรับของจากมือของนาอามานคนซีเรียที่เขานำมา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าจะวิ่งตามไปเอามาจากเขาบ้างฉันนั้นเกหาซีจึงตามนาอามานไปและเมื่อนาอามานแลเห็นคนวิ่งตามท่านมาท่านก็ลงจากรถรบต้อนรับเขาพูดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเขาตอบว่าเรียบร้อยดีนายข้าได้ใช้ข้ามาเรียนว่าชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะจากแดนเทือกเขาเอฟราอิมมาหาเราโปรดให้เงินพวกเขาสักหนึ่งตะลันและเสื้อเที่ยวงานสักสองชุด และนาอามานกล่าวว่าโปรดรับไปสองตะลันเถิดท่านก็เชิญชวนเขาและเอาเงินสองตะลันใส่ในสองกระสอบผูกไว้พร้อมกับเสื้อเที่ยวงานสองตัวให้คนใช้สองคนแบกไปเขาก็แบกเดินขึ้นหน้าเกหาซีมา เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขาเกหาซีก็รับมาจากมือของเขาเอาไปเก็บไว้ในบ้านและให้คนเหล่านั้นกลับเขาทั้งสองก็จากไป เกหาซีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้านายของตนและเอลิชาถามเขาว่าเกหาซีเจ้าไปไหนมาเขาตอบว่าผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหนแต่ท่านกล่าวกับเขาว่าเมื่อชายคนนั้นหันมาจากรถรบต้อนรับเจ้านั้นจิตใจของเราไม่ได้ไปกับเจ้าหรือนี่เป็นเวลาควรที่จะรับเงินเสื้อผ้าสวนมะกอกและสวนองุ่นแกะและวัวและคนใช้ชายหญิงหรือ ฉะนั้นโรคเรื้อนของนายอามานจะติดอยู่กับเจ้าและเชื้อสายของเจ้าเป็นนิจเขาก็ไปจากหน้าท่านและเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะ สองพงกษัตริย์บทที่หก การอัศจรรย์หัวขวานลอยน้ำ พวกผู้เผยพระวจนะกล่าวกับเอลีชาว่าดูสิสถานที่ที่พวกเราอยู่กับท่านนั้นก็เล็กเกินไปขอให้พวกเราไปที่แม่น้ำจอร์แดนต่างคนต่างเอาไม้ท่อนหนึ่งมาสร้างเป็นที่อาศัยที่นั่นและท่านตอบว่าไปเถอะแล้วคนหนึ่งกล่าวว่าขอท่านโปรดไปกับผู้รับใช้ของท่านด้วยและท่านก็ตอบว่าเราจะไปท่านก็ไปกับเขาทั้งหลายและเมื่อเขามาถึงแม่น้ำจอร์แดนเขาก็ตัดต้นไม้ขณะที่คนหนึ่งกำลังโค่นต้นไม้อยู่หัวขวานของเขาตกลงไปในน้ำและเขาร้องขึ้นว่าแย่แล้วนายข้าขวานนั้นข้าขอยืมเขามาแล้วคนของพระเจ้าถามว่าขวานนั้นตกที่ไหนเมื่อเขาชี้ที่ให้ท่านแล้วท่านก็ตัดไม้อันหนึ่งทิ้งลงไปที่นั่นทำให้ขวานเหล็กนั้นลอยขึ้นมาและท่านบอกว่าหยิบขึ้นมาสิเขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา คนซีเรียพ่ายแพ้เอลิชา พระราชาแห่งซีเรียรบกับอิสราเอลพระองค์ทรงปรึกษากับข้าราชการของพระองค์ว่าเราจะตั้งค่ายของเราที่นั่นแต่คนของพระเจ้าส่งข่าวไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลว่าขอพระองค์ทรงระวังอย่าผ่านมาทางนั้นเพราะคนซีเรียกำลังยกลงไปที่นั่นและพระราชาแห่งอิสราเอลทรงใช้ให้ไปยังสถานที่ซึ่งคนของพระเจ้าบอกท่านเคยเตือนพระองค์ดังนี้แหละพระองค์จึงทรงระวังตัวได้ที่นั่นไม่ใช่เพียงครั้งสองครั้ง พระทัยของพระราชาแห่งซีเรียก็เดือดดาลเพราะเรื่องนี้ จึงทรงเรียกข้าราชการมาตรัสว่า พวกท่านจะไม่บอกเราหรือว่า คนไหนในพวกเราที่อยู่ฝ่ายพระราชาแห่งอิสราเอล ข้าราชการคนหนึ่งของพระองค์ทูลว่า ข้าแต่พระราชา เจ้านายของข้าพระบาท ไม่มีใครพะยะค่ะ แต่เอลิชาผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในอิสราเอล เขาได้ทูลถ้อยคำ ซึ่งพระองค์ตรัสในห้องบรรทมของพระองค์แก่พระราชาแห่งอิสราเอล พระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่า จงไปหาดูว่าเขาอยู่ที่ไหน เพื่อเราจะใช้คนไปจับเขามา มีคนทูลพระองค์ว่า ดูสิ เขาอยู่ในโดธาน พระองค์จึงทรงส่งม้า รถรบ และกองทัพใหญ่ไปที่นั่น พวกเขาไปกันในเวลากลางคืน และล้อมเมืองนั้นไว้ เมื่อผู้รับใช้ของคนของพระเจ้าตื่นขึ้นเวลาเช้าตรู่ และออกไป นี่แน่ กองทัพพร้อมกับม้า และรถรบก็ล้อมเมืองไว้ และคนใช้นั้นบอกท่านว่า แย่แล้ว นายข้า เราจะทำอย่างไรดี ท่านตอบว่า อย่ากลัวเลย เพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา แล้วเอลิชาก็อธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงเปิดตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็น และพระยาเวห์ทรงเปิดตาของชายหนุ่มคนนั้น และเขาก็มองและเห็นภูเขาเต็มไปด้วยม้า และรถรบเพลิงรอบเอลิชา และเมื่อคนซีเรียลงมารบกับท่าน เอลิชาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่า ขอทรงให้คนเหล่านี้ตาบอด พระองค์จึงทรงให้เขาทั้งหลายตาบอดไปตามคำอธิษฐานของเอลิชา และเอลิชาบอกคนเหล่านั้นว่า ไม่ใช่ทางนี้ และไม่ใช่เมืองนี้ จงตามข้ามา และข้าจะพาไปยังคนนั้นซึ่งพวกท่านแสวงหา และท่านก็พาเขาไปกรุงสมาเรีย ต่อมาพอเข้าไปในกรุงสมาเรีย เอลิชาก็ทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงเปิดตาของคนเหล่านี้เพื่อเขาจะเห็นได้ พระยาเวห์จึงทรงเปิดตาของพวกเขาและเขาก็เห็น และนี่แน่ เขามาอยู่กลางกรุงสมาเรีย และเมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลเห็นพวกเขา จึงตรัสแก่เอลีชาว่า บิดาของเราจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือ จะให้เราฆ่าเขาเสียหรือ ท่านทูลตอบว่า ขอฝ่าพระบาทอย่าทรงประหารเขาเสีย ฝ่าพระบาทไม่ได้จับคนพวกนี้มาด้วยดาบและธนู และฝ่าพระบาทจะประหารพวกเขาหรือ ขอทรงจัดอาหารและน้ำให้เขารับประทานและดื่ม และปล่อยให้เขาไปหาเจ้านายของเขาเถิด พระองค์จึงทรงจัดการเลี้ยงใหญ่ให้เขา และเมื่อเขาได้กินและดื่มแล้วก็ทรงปล่อยเขาไป และเขาทั้งหลายได้กลับไปหาเจ้านายของตน และพวกซีเรียไม่ได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลย เบนฮาดัดล้อมกรุงสมาเรีย ต่อมาภายหลัง เบนฮาดัดพระราชาแห่งซีเรีย ทรงจัดกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์ แล้วได้เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรีย มีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรีย ขณะเมื่อเขาล้อมอยู่จนหัวลาตัวหนึ่งเขาขายกัน เป็นเงินแปดสิบเชเคล และแห้วครึ่งลิตรเป็นเงินห้าเชเคล ขณะที่พระราชาแห่งอิสราเอลทรงผ่านไปบนกำแพง มีผู้หญิงคนหนึ่งร้องทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอทรงช่วยเถิดพระองค์ตรัสว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ทรงช่วยเจ้าเราจะเอาความช่วยเหลือจากที่ไหนมาให้เจ้าจากลานนวดข้าวหรือจากบ่อย่ำองุ่นหรือแต่พระราชาตรัสถามนางว่าเจ้ามีเรื่องอะไรนางทูลตอบว่าหญิงคนนี้บอกข้าพระบาทว่าเอาลูกของเจ้ามาให้พวกเรากินวันนี้เถิดและพวกเราจะกินลูกของฉันวันพรุ่งนี้เราจึงต้มลูกของข้าพระบาทและกินและรุ่งขึ้นข้าพระบาทก็พูดกับนางว่าเอาลูกของเจ้ามาเพื่อพวกเราจะกินกันและนางก็ซ่อนลูกของนางเสียและเมื่อพระราชาทรงได้ยินถ้อยคำของหญิงนั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์พระองค์กำลังทรงดำเนินอยู่บนกำแพงประชาชนก็มองและเห็นพระองค์ทรงฉลองพระองค์ผ้ากระสอบอยู่แนบเนื้อและพระองค์ตรัสว่าถ้าศีรษะของเอลิชาบุตรชาฟัตยังอยู่บนบ่าของเขาในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเราและยิ่งหนักกว่าแต่เอลิชานั่งอยู่ในบ้านของท่านและพวกผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ด้วยพระราชาทรงใช้คนจากราชสำนักแต่ก่อนที่ผู้สื่อสารจะมาถึงเอลิชาก็พูดกับพวกผู้ใหญ่ว่าท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ว่าฆาตกรคนนี้ใช้คนมาเอาศีรษะของเราดูสิเมื่อผู้สื่อสารมาจงปิดประตูและยึดประตูให้แน่นกันเขาไว้เสียงเท้าของนายของเขาตามเขามาไม่ใช่หรือ ขณะที่ท่านยังพูดกับเขาทั้งหลายอยู่ดูสิพระราชาเสด็จลงมาหาท่านและตรัสว่า เหตุร้ายนี้มาจากพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์อีกทำไม